คำศัพท์ตัว C นะคะ confirm confirm แปลว่ายืนยันหรือรับรอง Please confirm your details. Please confirm your details. กรุณายืนยันรายละเอียดของคุณด้วย I confirmed my dentist appointment. ฉันยืนยันการนัดหมายหมอฟันของฉันแล้ว Climb climb แปลว่าปีน หรือค่อยๆเพิ่มขึ้น Let's climb over this fence. เรามาปีนรั้วนี้กัน แสดงความคิดเห็น Comment. Do you have any comment about this? คุณมีความคิดเห็นอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ไหม I will not comment on that now. ฉันจะไม่ออกความเห็นใดๆตอนนี้ Confess confess แปลว่ายอมรับหรือสารภาพนะคะ I need to confess something. I need to confess something. ฉันมีบางอย่างที่ต้องการจะสารภาพกับคุณ Consider consider พิจารณานึกถึงคำนึงถึงตรึกตรองแล้วแต่รูปแบบประโยคนะคะ Please consider what we've discussed this morning. Please consider what we have discussed this morning. ช่วยพิจารณาเรื่องที่เราคุยกันเมื่อเช้านี้ด้วย